สวัสดีค่ะ มากินข้าวต้มขาไก่ค่ะ แล้วก็กินควบคู่กับผัดผักบุ้งจีนนะคะ นี่นะคะ ตั้งตรงนี้นะคะ ผักบุ้งจีนนี่น่าอร่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะตักผักบุ้งจีนใส่ในนี้ก่อนนะ จะได้มีความอร่อยนะคะ จะได้เห็นชัดๆ นี่เราใส่ไปเลยนะคะ กินควบคู่กับผักบุ้งจีนไปเลยนะคะนี่ มาเห็นเลยจ้าผักบุ้งจีนอยู่นี่นะคะ มาแซ่บกันได้เลยนะคะค่ะ กินกันให้อร่อยนะคะ เราก็ใส่ผักบุ้งวันนี้กินแบบนี้ดีนะคะ เพราะว่ามันได้ ทำตอนเช้านะคะแล้วเราก็กินเลย ค่ะ ใส่น้ำปลาเจาะไปนิดนึงนะคะถ้าไม่เค็ม นี่ผักบุ้งจีนนะคะ กินไปด้วยได้วิตามินด้วยต่างหากนะคะ เสียงพัดลมดังหน่อยค่ะ ขาไก่ อร่อย กินกันได้นะคะกินง่ายนะแต่หิวเร็วนะ แต่หิวง่าย ผัดผักบุ้งจีนหน่อยนึงนะคะ กินกับข้าวต้ม อร่อยด้วยกันนะคะ แล้วก็ใส่ซอสหอย ใส่กระเทียมเยอะๆ บำรุงหัวใจ นี่ค่ะ ต้มซะเปื่อยเลยค่ะ ข้าวต้มหรืออะไรถ้ามีแบบไก่ติดกระดูกหน่อยจะอร่อยค่ะ ได้เคี้ยวได้อะไรนะคะ อุ๊บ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 เคี้ยวกระดูก เนี่ยข้าวต้มอร่อยนะคะผักบุ้งเนี่ย กินแล้วอร่อย มากินกันค่ะ จะได้บำรุงสมอง มีผักบำรุงสายตาบำรุงสมอง ชอบกินข้าวต้มนะคะ เป็นข้าวต้มแบบทรงเครื่องอะไรพวกนี้นะคะ มีไก่ มีวิตามิน มีผักใส่ มีเห็ด ถ้ามีเห็ดก็ใส่เห็ดนะคะข้าวต้มอ่ะ ไม่ผัดผักบุ้งนี้ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะแล้วหยอดไปนิดนึง มันจะเป็นน้ำ เอาผักเป็นผักนี่กระเทียมระบุ ใหญ่ๆนี่ค่ะ ชอบเป็นแบบเนี้ยกระเทียม ใส่ไปเลยค่ะ ต้องหยิบโชว์ เนื้อที่น้อย กินแล้วมันก็ กินง่ายนะคะ ใส่ผักบุ้งผักบุ้งนิ่มๆ เนี่ยนิ่มๆแบบนี้เลย นี่ค่ะ นี่กระเทียม เนี่ยชอบปลูกกระเทียมขนาดเนี้ย มันบำรุงร่างกายดีมาก อร่อย มีข้าวสองอย่างนะคะ และที่ข้าวต้มกับผักบุ้งจีน ชอบกินขาเขาไหมคะ มันอร่อยดี เคี้ยวขาดีกว่า นี่ค่ะต้องใช้แบบนี้ เห็นไหม ที่เหลือเมื่อกี้เนี่ย กระดูก ต้มจนเปื่อย นี่ค่ะใส่ผักบุ้งไปด้วย รู้สึกว่าอร่อย รู้สึกว่าอร่อยจ้า ข้าวต้มนี้นะคะ ใช้ข้าวหอมมะลินะคะ นิ่มเลย เนื้อละเอียด กินพริกไปด้วยเห็นไหม ทำเองยอเอง ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะ ขอมีสุขภาพแข็งแรงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ บ๊ายบายจ้าไว้เจอแล้วกันต่อไปนะคะ คลิปค่ะ